Hello everyone, welcome to Lifestyle by Bai Buriram พี่น้องนี่นะคะ วันนี้เราพามาอันช้อปปิ้งนะคะ มาดูในร้าน อันนี้เป็นร้านลอตโต้นะคะ นี่เนาะเป็นในอยู่ในร้านลอตโต้นะคะ พี่น้องกระเป๋าต่างๆ พี่น้องอุ้ยแพงนะพี่น้อง อันนี้ก็แพงเติบอยู่เด้พี่น้องอุ้ยตั้งไปอยู่นี่นะคะหกสิบเก้าจุดเก้าห้าเท่ากับเจ็ดสิบเหรียญนะพี่น้องอันนี้เนาะ อันนี้ก็สวยเติบอยู่เด้พี่น้องกระเป๋าผู้หญิงนะคะ มาใหม่นะคะนี่พี่น้อง อันนี้สามสิบเก้าจุดเก้าห้าเนาะพี่น้องสามสิบเก้าตัวใหญ่อันใหญ่นะพี่น้อง พร้อมด้วยสายสะพายนะพี่น้อง เราแบบหิ้วก็ได้สายสะพายก็ได้นี่อันร้อยพี่น้อง กระเป๋าอันน้อยพี่น้องกระเป๋าอันน้อยจักบาทเนี่ยเติมก่อนเด้อสามสิบเก้าจุดเก้าห้าพี่น้องกระเป๋ากระเป๋าต่างๆนะพี่น้องกระเป๋าต่างๆนะเสื้อผ้าก็มีนะคะ เสื้อหนังพี่น้องเสื้อหนัง เออเสื้อหนังนะคะ พี่น้องเสื้อหนังอย่างดีเลยเจ็ดสิบเก้านะคะพี่น้องเจ็ดสิบเก้าเหรียญได้พี่น้องเสื้อหนังตัวนี้นะพี่น้องสำหรับคนหุ่นเล็กนะเนี่ยเออเสื้อผ้าสำหรับคนหุ่นเล็กนะพี่น้องกดเบิ่งโอ้ยเสื้อผ้าต่างๆพี่น้องเสื้อผ้าอาดข่อยละมักสีชมพูเลยนะพี่น้องมักสีชมพูนะเออไซส์แปดนะตัวคนตัวเล็กนะคะไซส์แปดไซส์แปดพี่น้องไซส์แปดนี่สิบสี่มักสีชมพูอู้พี่น้องเอ้ยพออยากพากราคาเนี่ยแปดสิบเก้าจุดเก้าห้านะพี่น้องเออเกือบเก้าสิบเหรียญนะพี่น้องเก้าสิบเหรียญเลยนี่พี่น้อง เสื้อนี่นะเก้าสิบเหรียญนะคะพี่น้องแพงนะ อืมหลักสองพันนะพี่น้อง ราคาสองพันนะสองพันนะอืม พี่น้อง ไม่ถูกนะพี่น้องของเนี่ยของร้านนี้บ่ได้ถือเด้อพี่น้อง อันนี้ไซส์ L นะคะ พี่น้องไซส์ L นะ เห็นบอราคาพี่น้องห้าสิบเก้าจุดเก้าห้าพี่น้องคักหลายคักหลายแพงเวอร์แพงเวอร์มาชมต่อไปพี่น้อง มาชมต่อไปข่อยพาให้เบิ่งอยู่ในหุ่นนี่สวยนะตัวนี้นะแต่ว่ามันตัวเล็กนะพี่น้อง นี่มันตัวเล็กไหมพี่น้องไม่มีตัวใหญ่ไม่มีตัวใหญ่ นี่กระเป๋าสีส้มจี๊ดชอบ ชอบพี่น้องกระเป๋าแบบนี้ชอบเล็กๆกระทัดรัดสี่สิบเก้าจุดเก้าห้านะพี่น้องกระเป๋าเนี่ยสีส้มโอ้ชอบสีส้มเก้าสิบเก้าเด้อนี่แบบถือ แบบถือก็ได้เขามีก็จะมีสายสะพายอยู่ข้างในนะพี่น้อง ให้ดูให้ดูให้เบิ้งให้เบิ้งพี่น้อง กระเป๋าต่างๆเนี่ยโอ้ แพงไหมแพงแพงเติบนะเพื่อนของบางอย่างก็ ราคาค่อนข้างสูงพี่น้อง อืมเจ็ดสิบสี่เหรียญเด้อ นี่ มีแต่ราคาหลักพันนะคะ เพื่อนราคาหลักพันนะคะ